คุณรู้หรือไม่ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานภาพทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น ข้าราชการที่จะต้องสูญเสียรายได้ในขณะที่รายจ่ายยังมีอยู่ตลอด ทำให้เรามีความจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงิน เพื่อรองรับและรักษามาตรฐานการดำเนินชีวิตในช่วงหลังวัยเกษียณให้เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับการดำเนินชีวิตในช่วงก่อนเกษียณอายุ เรามาฟังบทสัมภาษณ์การเตรียมความพร้อมจากทั้งผู้ที่เกษียณอายุแล้ว และผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณอายุกัน
ผมชื่อ นายสุนทรนามสกุลกองศรีนะครับ
นางเสริมสุขกองศรีเดี๋ยวนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญ เกษียณมาแล้ว10 ปี
เป็นข้าราชการบำนาญครับผมก็ได้รับเงินบำนาญ แล้วก็สวัสดิการเกี่ยวกับการรักษา พยาบาลนะครับจากโรงพยาบาลของรัฐ ทุกรายการครับผม
ก็มีแค่บำนาญ ก็ได้เงินแค่เงินบำนาญแล้วก็หอพักบ้าง รายได้ที่ได้จากหอพัก แล้วก็มี เงินบำนาญ มี2 อย่างแค่นั้น
พูดถึง สวัสดิการพูดถึงรายได้ หลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้ว ช่วงที่ยังรับราชการอยู่ก็มีการเก็บออมนะครับมีการเก็บออมมีเงินฝากอยู่บ้าง นิดหน่อยแต่ว่าไม่มากนะครับก็เพราะว่า เงินเดือนของข้าราชการก็ไม่เยอะก็มีภาระในการดูแลลูกหลานด้วย นะครับ
หลังจากเกษียณเนี่ยมัน เงินคือ เงินเดือนถ้าปกติ ได้5-6 หมื่นมันก็จะได้ลดแค่เหลือแค่ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ3-4 หมื่น ลดครึ่งหนึ่งทีนี้เราก็ต้องดูว่า เงินของเราเนี่ยจะพอไหม พอได้จ่ายไหมแต่ละเดือนแล้วก็มีเงินแค่เงินเดือนที่เราใช้ประจำก็พอมีใช้บ้างแล้วก็จะมีรายได้จากหอพักนิดหน่อย ก็พอ
ในส่วน ทรัพย์สินก็ได้ จัดซื้อที่จัดซื้อทาง แล้วก็สร้างบ้าน ครับเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อให้มีรายได้ที่มาจุนเจือครอบครัวก็มีการ ก่อสร้างหอพักนะครับแล้วก็ทำสวนทำไร่ ไปนะครับมีหอพักอยู่หนึ่งหอแล้วก็มีบ้านให้เช่าอยู่อีกหนึ่งหลังครับผม
คือ การเตรียมตัวนี่ตั้งแต่เราทำงานตั้งแต่เริ่มทำงานเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะต้องค่อยๆก้าวไปทีละนิด ฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยถ้า ไม่คิด ให้ถี่ถ้วนชีวิตเราก็จะไปไม่รอด ฉะนั้นเมื่อคิดแล้วเราก็ต้องดูว่า หลังจากเราทำการทำงานมาแล้ว ถ้าหากอายุเรามาก เงินเดือนเราก็ต้องลดลง รายจ่ายเราก็จะต้องดูซะก่อนว่าพวกภาษีสังคม มันก็ต้องมี เมื่อก่อนนี้เรามีเงินเดือนมาก ถ้าเราเกษียณแล้วภาษีสังคมยังเยอะเราก็ไปไม่รอดฉะนั้นก็ต้องวางแผนว่า เงินเราแต่ละเดือนเราจะใช้อะไรบ้าง เราก็ต้องประหยัด